ไมล์40,000เข้ามาใหม่ครับ ตัวท็อปเลยนะฮะสำหรับตัว Yaris Ativ 1.2S Plus นะฮะปี 18.19 ได้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะฮะคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะครับของลามิน่าอย่างดีนะฮะ60 รอบคัน ด้านหน้า 40 นะฮะไฟเบรกด้านหลังนะเป็นแบบ LED ลายไกด์มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ 2 จุด แล้วก็มีเสาอากาศ shark fin หล่อๆแบบนี้กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับภายในสภาพสวยกริบนี่คือสภาพดิบสภาพแรกรับรถยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าเอาไปสปาใดๆมีจอมีกล้องถอยมีปุ่ม push start engine มาให้ได้เบาะหนังเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาเพียง 379,000 ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 ใครสนใจนะครับไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่นะเป็น Eco Car แบรนด์ Toyota กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมได้เป็น Toyota Yaris Ativ 1.2S Plus นะครับปี 2018.19 เป็นตัวเก๋ง4ประตูนะครับของทาง Yaris นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่นะสดๆร้อนๆเลยนะรถยังไม่ได้เอาไปล้างหรือว่าไปสปาใดๆนะครับคันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันนะแต่งมาให้หล่อๆเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะแล้วก็ที่สำคัญราคาดีด้วย 379,000 บาทคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,500 บาทขอคนที่มีรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบนะคะหรือว่าแบบเผื่อเหลือเพื่อขาดนะขอรายได้สัก 15,000 บาทนะฮะฟรีดาวน์ได้เลยนะสนใจก็เบอร์โทรเข้ามาได้ 0831318826 โทรได้ add ไลน์ได้นะครับรถคันนี้เลขไมล์การใช้งานแค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยมากๆรถปี 18 เฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งปีละ 10,000 โลเท่านั้นนะครับผมตัวไฟหน้าของเขาก็จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟดีเป็นแบบ LED ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะครับผมสภาพสวยนะครับโคมไฟแท้เดิมนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีการเปลี่ยนมานะครับชุดแต่งนะครับด้านหน้ามีสเกิร์ตแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงนะเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะฮะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะส่วนแถบข้างนะครับสีผิวสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดไม่มีเปลี่ยนประตูหรือว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม นะฮะในส่วนของล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กนะฮะ two-tone ปัดเงาขอบ 15 แม็กเดิมโรงงานนะฮะแต่ว่า เท่าที่ผมเช็คดูยางเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่ๆเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงเราดูแลก่อนปล่อยนะปรับสภาพพร้อมใช้ ด้านข้างแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตด้านข้างนะฮะผิวพรรณเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้ม กระจกมองข้างนะครับเป็นงานสีดำนะครับมีสติกเกอร์แถบสีแดงตรงนี้ตัดมาให้นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว ปรับและพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มนะครับน่าจะประมาณ 60 รอบคันแล้วก็ด้านหน้าสัก 40 ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะแล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม เพดานหลังคารถนะสีเดิมโรงงานนะฮะสีไม่มีซีดไม่มีจางนะมีในส่วนของเสาอากาศนะครับเป็นแบบครีบฉลามหล่อๆแบบนี้ให้เลยนะครับผม มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจได้ keyless นะครับปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้ได้เลย เข้ามาดูรายละเอียดภายในนะครับนี่คือสภาพภายในที่ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าเอาไปทำสปาใดๆนะฮะภายในสภาพสวยกริบเลยนะครับผม นี่ครับดูตามแผงประตูเดิมนะครับวัสดุหนังที่บุนุ่มสภาพสวยตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับมีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะครับ แก้มเดิมน็อตเดิมนะครับไม่มีการแกะเปลี่ยนนะฮะหัวน็อตยังคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับตามจุด mark สีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆ แป้นเบรกแป้นเกียร์แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับ มีในส่วนของตัวเตือนกันชนด้านหลังนะครับแล้วก็ระบบการลื่นไถลให้ ปุ่ม Push Start Engine อยู่ที่ขวามือพวงมาลัยเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ขวามือเอาไว้ปรับในส่วนของระบบหน้าจอเรือนไมล์นะครับส่วนซ้ายมือรับสายวางสายได้แล้วก็ปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับว่าปัจจุบันเลขไมล์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับตอนนี้เลขไมล์วิ่งไปได้อยู่ที่ประมาณนะฮะ ยังไม่เด้งขึ้นมาเลย สักครู่นะครับผม สงสัยผมลืมเหยียบเบรกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทเครื่องนิดนึงโอเค นะครับนี่ครับดูลวดลายกราฟิกนะครับสวยมากๆนะครับผม เลขไมล์ตอนนี้ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมวิ่งน้อยมากๆนะครับดูนะครับด้านในนะสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางเลยนะครับ ได้ในส่วนของหน้าจอ 7 นิ้วนะครับมีกล้องถอยให้นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะก็จะมีกล้องทำงานแบบนี้เลยนะครับมีเส้นสายการกะระยะให้นะครับ ส่วนตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิออโต้แบบนี้ได้เลย เกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผม ได้ไปใช้งานต่อยาวๆเลยนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับเดินได้ด้วยสีแดงนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเบาะตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผม สภาพสวยๆนะครับผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับมีรูระบายความร้อนนะครับผมพวกนี้ก็เวลานั่งนานๆนะไม่ร้อนนะครับผม นี่ครับซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับหัวน็อตคมๆสวยๆนะรถไม่ได้มีการชนหนักหรือว่าเปลี่ยนประตูใดๆมา สติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะครับแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม การันตีนะคันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมใครสนใจนะครับรีบโทรมาติดต่อได้เลยนะครับ 083-131-8826 นะครับ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมให้คำปรึกษานะครับ ข้อมูลนะครับผม เบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ได้ไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ดูรายละเอียดตัวเบาะนะสภาพสวยงามนะครับผม เป็นเบาะหนังสีดำผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับผม นะครับ ตัวรถสวยงามมากๆนะครับผม ได้ไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม รถสวยไม่มีช้ำ นะรถสวยไม่มีช้ำเลยนะครับ รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ที่วางแขนวัสดุต่างๆ สภาพสวยไม่มีช้ำ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบถ้วน ซอกประตูเดิมน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่แบบครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เลขไมล์แท้แน่นอนแค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้น ได้ไปเอาไปใช้งานต่อยาวๆเลยนะครับผม ผิวพรรณตัวรถนะฮะก็ได้เป็นสีขาวเดิมนะฮะไม่ได้มีการกลับสีเปลี่ยนสีใดๆมา ด้านหลังนะมีแต่งในส่วนของชุดท่อหลอกแบบนี้มาให้นะครับ ก็จะดูสวยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีก 2 จุด ในส่วนของสปอยเลอร์หลังก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมงานไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟเบรกด้านหลังนะฮะสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ เป็นแบบ LED Light Guide โลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ Yaris Ativ นะ ก็เป็นตัวเก๋ง 4 ประตูนะครับผม กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนิดนึงนะฮะ ขออภัยขออนุญาตหยิบกุญแจรีโมทก่อนนะครับ สำหรับฝาท้ายเราสามารถเปิดได้ที่กุญแจรีโมทตรงนี้นะครับผมจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะกดค้างไว้ได้เลยนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับผม นะครับ ที่เก็บสัมภาระจะมีในส่วนของถาดท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะครับ โครงสร้างด้านในนะฮะยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับผมเป็นอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีขันนะครับพวกปั๊มเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆนะฮะ ในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวนี้Yarisเขาจะให้เป็น ชุดปะยางฉุกเฉินเป็นแบบนี้ไปนะครับนี่ นะฮะยังไม่ได้โดนแกะใช้เลยนะฮะ นะครับอันนี้เดิมนะครับผม โครงสร้างเดิมเนี่ยไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับผมโครงสร้างหลักเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีชนไม่มี พลิกคว่ำมานะครับเม็ดอาร์ตรางน้ำเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาท้ายเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ ตามรูระบายความร้อนยังคมๆสวยๆนะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่าผ่านการยุบตัวใดๆมานะครับผม น็อตฝาท้ายฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับ หัวน็อตยังคมๆสวยๆแห้งๆนะครับไม่มีรอยบิดไม่มีรอยเบี้ยว จากประแจเครื่องมือช่างใดๆนะครับผมคันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน กับราคาเพียง 479,000 บาทนะครับแล้วก็รถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทนะฮะขอคนรายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบแล้วครับหรือว่าเผื่อเหลือเพื่อขาดสัก 15,000 เนี่ยคนเดียวจบแท้แน่นอนนะครับใครไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะครับพาชมพาเช็คอย่างละเอียดแล้วก็นี่คือสภาพดิบสภาพแรกรับเลยนะฮะดูที่แผงประตูนะฮะสภาพสวยไม่มีช้ำ ฟิล์มนะฮะติดให้แล้วนะฟิล์มเป็นของลามิน่าอย่างดีอยู่ในคุณภาพ ที่นะน่าใช้นะครับคุณภาพดีเยี่ยม นะครับตามจุด mark สีหัวน็อตอยู่ครบซอกเดิมแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยทำสีใดๆมานะครับผม นะใครที่อยากได้รถคันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับยินดีให้บริการทั้ง2เคสนะครับ โทรเข้ามาทักมาปรึกษากันได้นะครับ 0831318826 โทรได้ add ไลน์ได้นะครับสำหรับเบอร์นี้นะซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ mark สีแต้มสีโรงงานอยู่แบบครบๆนะครับผม ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับได้ไปเอาใช้งานกันต่อยาวๆนะครับผมเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งแค่10,000 โลเท่านั้นรถคันนี้นะฮะ สวยๆเลยซอกเดิมแห้งๆแบบนี้ ไม่มีรอยบิดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับจากประแจเครื่องมือช่าง แล้วก็แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับรถผลิตเดือน ธันวาคมนะครับปี 2018 นะครับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนี้ตรงรุ่นตรงกับสำเนารถตรงกับเล่มรถแน่นอนนะครับผมรถผลิตปี 2018 นะแต่ว่าจดทะเบียนในปี 19 นะครับเป็นรถไม่ใช่ร่างจดนะเพราะว่ารถเขาก็ซื้อปี 18 แล้วก็มาจดปี 19 นะครับผมนะโดยรวมสภาพผิวพรรณนะทั้งภายนอกภายในนะสวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม มาครับมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม สำหรับห้องเครื่องนะสภาพเนี่ยยังสวยสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่านี่คือสภาพเครื่องที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าไปสปาใดๆนะเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรเรื่องความประหยัดมีให้แน่นอนนะครับผม น็อตเดิมโรงงานนะครับประเก็นยางต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามนะครับปั๊มเดิมโรงงานนะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีนะปั๊มเดิมโรงงานชัดเจนฝากระโปรงเดิมนะครับมีปั๊มโตโยต้า แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตามรูระบายความร้อนนะยังคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยสาดสี นะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ด้านในเช่นเดียวกันนะครับรอยอาร์คเดิมๆโรงงานเรียงตัวครบๆแบบนี้เลยนะฮะ ปั๊ม L1 คมๆสวยๆนะครับน็อตไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะคานตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนคานใดๆหรือว่ามีการผ่านการชนการยุบตัวใดๆนะครับ สังเกตตรงด้านหน้าตรงนี้ น็อตคานด้านหน้าไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขันนะครับหัวน็อตคมๆสวยๆนะแก้มขวาแก้มซ้ายเนี่ยสภาพกริปเหมือนกันนะครับผม นะการันตีนะฮะรถไม่ได้มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผมได้ไปคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็ไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันแบบนี้เลยนะครับไม่มีการกักข้อมูล รายงานตามตรงรีวิวตามตรงนะครับผมสำหรับตัว Yaris Ativ นะ 1.2S Plus นะครับที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน ให้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มออปชั่นแน่นๆนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นนะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทนะเลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เบอร์โทร 0831318826 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ